สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ประกอบอุปกรณ์ขาตั้งกล้องนะครับ นี่นะครับ วางที่โทรศัพท์ได้ นะครับ ก็มีหนึ่งชิ้นส่วนนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ นี่นะครับมันก็จะมีมาแบบนี้ปกติมันจะอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ หมุนออกเนาะ นะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไป นี่ครับแล้วก็ตัวนี้อัดเข้าไป นะครับแล้วเราก็หมุน ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ มันก็จะหมุนได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ประกอบเข้าไป ตามชิ้นส่วนมันนะนะ นี่ครับมีอุปกรณ์มาให้ เดี๋ยวตัวนี้ เราก็ เอาออกก่อนก็ได้ ถอด แล้วก็ดึงเข้ามาเนี่ยก็มีล็อกของมันนะครับ แล้วก็เราก็หมุน ตับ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  เข้ามาแล้วก็ ก็ สุดท้ายครับ ต้องขออภัยนะครับ ครับ ก็จะหมุน นิดนึง อันนี้คือตั้งกล้อง อันนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็หมุนให้มันแน่นนะครับปั๊บ นี่หมุนได้ เสร็จได้เลยนะครับ แว้ง นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โชว์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อทำคลิปต่อไปครับ